Hello everyone, welcome back to the channel ZK zone Center วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ระดับตำนานอย่าง Lockheed Martin F สิบหก Fighting Falcon ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ประสบความสำเร็จและถูกใช้งานอย่างแพร่หลายที่สุดในโลก เริ่มกันที่ภาพลักษณ์ภายนอกของ F สิบหก ที่โดดเด่นด้วยการออกแบบที่เน้นอากาศพลศาสตร์ ลำตัวเพรียวบางปีกทรงเดลต้าพร้อมปีกยกแบบผสมทำให้เครื่องบินมีความคล่องตัวสูง ช่องรับอากาศขนาดใหญ่ใต้ลำตัวช่วยให้เครื่องยนต์ได้รับอากาศอย่างเต็มที่ในทุกสภาวะการบิน หางแนวตั้งขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มเสถียรภาพขณะทำความเร็วสูง และตำแหน่งห้องนักบินที่ยกสูงคล้ายฟองอากาศใสช่วยให้นักบินมองเห็นรอบทิศทางได้เกือบ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งเป็นจุดเด่นสำคัญที่ทำให้ F สิบหก ได้เปรียบในการรบทางอากาศเมื่อมองเข้าไปภายในห้องนักบินจะพบกับการออกแบบที่ล้ำสมัยในยุคของมัน เบาะนั่งนักบินเอียงประมาณ สามสิบ องศา เพื่อลดแรง G ขณะทำการบินความเร็วสูงหรือการเลี้ยวแบบรุนแรง แผงควบคุมถูกจัดวางตามหลักสรีรศาสตร์ ปุ่มและสวิตช์ต่างๆ อยู่ในตำแหน่งที่นักบินสามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว ระบบควบคุมแบบ Fly by Wire ทำให้การบังคับเครื่องบินแม่นยำและตอบสนองฉับไว หน้าจอแสดงผลแบบมัลติฟังก์ชันช่วยให้นักบินรับข้อมูลการบิน การนำร่องและสถานการณ์การรบได้ครบถ้วนในคราวเดียว ในด้านสมรรถนะ F สิบหก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไอพ่นเทอร์โบแฟนที่ให้แรงขับสูง ทำความเร็วได้มากกว่าแมคสองมีอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยมสามารถไต่ระดับได้รวดเร็ว และมีพิสัยการบินที่เหมาะสมทั้งภารกิจป้องกันน่านฟ้า การโจมตีภาคพื้นดินและการสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิด ความคล่องตัวของ F สิบหก ถือเป็นหัวใจสำคัญเพราะสามารถเลี้ยวได้แคบบินในมุมปะทะสูงและรักษาการควบคุมได้ดีแม้ในสภาพการบินที่ท้าทาย ทำให้มันเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวในการรบแบบ dogfight สำหรับระบบความปลอดภัย F สิบหก มาพร้อมกับโครงสร้างที่แข็งแรง ระบบควบคุมการบินสำรองหลายชั้น ระบบเตือนภัยเรดาร์และขีปนาวุธ ระบบปล่อยแฟลร์และ chaff เพื่อหลอกล่ออาวุธนำวิถี รวมถึงเบาะดีดตัวฉุกเฉินที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของนักบินในสถานการณ์คับขัน จุดขายที่เป็นเอกลักษณ์ของ F สิบหก คือความอเนกประสงค์และความคุ้มค่า สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายทั้งอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีอัจฉริยะและปืนใหญ่อากาศในตัวทำให้สามารถปรับเปลี่ยนบทบาทได้ตามภารกิจ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาและอัปเกรดอย่างต่อเนื่องตลอดหลายทศวรรษ ทั้งเรดาร์ระบบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธสมัยใหม่ทำให้ F สิบหก ยังคงทันสมัยและใช้งานได้ดีแม้ในปัจจุบัน ในเรื่องราคา F สิบหก ถือว่ามีต้นทุนที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสมรรถนะ โดยราคาจะแตกต่างกันไปตามรุ่นและแพ็กเกจอุปกรณ์ ซึ่งโดยประมาณอยู่ในระดับหลายสิบล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้หลายประเทศสามารถจัดหาและดูแลรักษาได้ง่ายกว่าเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่มีราคาสูงกว่า สรุปแล้ว Lockheed Martin F สิบหก Fighting Falcon คือเครื่องบินขับไล่ที่ผสมผสานความเร็ว ความคล่องตัวความน่าเชื่อถือและความคุ้มค่าไว้ได้อย่างลงตัว เป็นเครื่องบินที่พิสูจน์ตัวเองในสนามรบจริงทั่วโลก และยังคงเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศหลายประเทศมาจนถึงปัจจุบัน หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของเทคโนโลยีการบินและอาวุธยุทโธปกรณ์ระดับโลก เอฟ สิบหก คือหนึ่งในตำนานที่ไม่ควรมองข้ามอย่างแท้จริง